คุณบอยคะมีพัสดุมาถึงตัวคุณค่ะ
อ๋อโอเคครับ <laughs> สวัสดีครับคุณบอย ผมส่งเจ้าตัว จิงกง เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่ง Gas Blowback มาให้คุณรีวิว ขอให้คุณทำให้เต็มที่นะครับ เทปนี้จะทำลายตัวเองภายในห้าวินาที สวัสดีครับผมบอยปืนจีนครับแหมเขาอยากเข้ากล้องไงก็เข้ากล้องหน่อย วันนี้ผมมาพร้อมกับเจ้าตัว ไอ เอ็ม เอฟ จี อี สามสามศูนย์ห้า นะครับ จริงๆแล้วมันคือจิงกง เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่ง Gas Blowback นะครับ แต่ต้องบอกก่อน เอ่อกล่องกล่องเอาเอาบังหน้าบังหน้าโอเคขอโทษครับ กล่องในเบื้องต้นเนี่ยเขาส่งมาเป็นแบบนี้นะ แต่ว่าตอนนี้เขากำลังดีไซน์อาจจะเปลี่ยนแบบนะ อันนี้บอกให้ดูก่อน จิงกง Golden Eagle คือตัวเดียวกันนะครับ มามาดูกัน เจ้าตัวนี้กล่องเป็นอย่างนี้ โอเคไหมฮะนี่ตัวทดสอบส่งมานะครับ แกะกล่องมาเจออะไรบ้างนะ แกะกล่องมาก็เจอ ปืน magazine มี loader ให้ด้วยดีไหมโอ้บังหน้าไปแล้วขอโทษขอโทษครับ อ่ามี loader มี loader ให้ด้วยนะ โอ้ของแถมมาก็ค่อนข้างคุ้ม มีลูกกระสุนทดสอบนะครับ มามาพูดกัน จริงๆแล้วตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าผม ได้มาประมาณเดือนกว่าละ แล้วก็ กว่าจะได้ทดสอบนี่ ทำไมถึงผมยังเพิ่งโพสต์คลิปไป <laughs> ทำไมผมถึงโพสต์คลิปไปเพราะว่าคือหนึ่งเดือนเนี่ยผมอัดแก๊ส test ไว้เพราะว่าก่อนหน้านั้นต้องเท้าความก่อนจิงกงหรือ Golden Eagle น่ะเคยออกตัว Glock สิบแปด ซี มา แล้วก็โดน เว็บเมืองนอก โดน YouTube เมืองนอก ติไปว่าของเขามีปัญหาค่อนข้างเยอะนะครับผมเลยต้องทดสอบเรื่องระบบซีลอะไรพวกนี้นะครับอ่ามามาดูกันนะครับเจ้าตัวปืนเป็นยังไงบ้างโครงสร้างเป็นโลหะเกือบทั้งตัวนะครับตัวนี้อ่า สวยหน่อย คือคือคือมาทีหลังแต่พยายามต่างกับชาวบ้านคืออ่ามีลำกล้องเป็นสีเงินนะครับอ่าเห็นนะมันก็จะตัดแบบดีแพลตฟอร์มของเขาเนี่ยจะเป็นแพลตฟอร์มเดียวกับเจ้าตัว พวก Marui นะครับ ซึ่งถ้าเป็นแพลตฟอร์มเดียวกับ Marui ก็สามารถใช้อะไหล่ร่วมกับ บางชิ้นใช้กับ ดับเบิลยู อี ได้แต่ magazine ใช้ด้วยกันไม่ได้นะครับ ใช้กับพวกตัว Army Bell อะไรพวกนี้ได้ และที่สำคัญคือเจ้าตัวนี้นะครับ มีการเว้าตูดมา เห็นไหมมีการเว้าตูดมาด้วย นะครับเพื่อจะใส่แก๊ส Max ซี โอ ทู ซึ่งในการทดสอบ ผมเอา Max ซี โอ ทู ของเจ้าตัว Bell ใส่ พอดีเป๊ะ เอ่อความรู้สึกโดยส่วนตัวในเบื้องต้นเขายังไม่ได้ยิงลายมานะยังไม่มีลายยังไม่มีลายโค้งมีลายอะไรแต่ว่าโอเคก็ค่อนข้างคลาสสิกดี ไกค่อนข้างนิ่มนะครับ นิ่มนะครับ ไม่เหมือนบางรุ่นแข็งแต่ว่าก็โอเคก็อยู่ในเกณฑ์ยิงได้นะครับ ความเร็วที่วัดได้วัดได้อยู่ สามร้อยถึงสามร้อยยี่สิบ ฟุตต่อวินาทีที่แก๊สแรงนะครับ ก็โอเค ก็ยิงค่อนข้างดีนะครับ มา ไปดูในการทดสอบก่อนว่าโอเคไหมไปดูกันเลยครับ โอเคครับมาดูกับเจ้าตัว GoldenEagle หรือจิงกง เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่ง Gas Blowback นะครับ ตัวนี้เป็นตัวทดสอบนะครับ มาดูกันว่าโอเคไหม โอเคนะอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้นะครับ โอเค มาดูการกัดหลอดดูดน้ำนะครับ อันนี้ยังไม่ได้แกะซีลเอิญไปกินกาแฟมาแล้วได้หลอดมาก็เอาเลย เสียบมันเข้าไป จะชัดเจนว่าเรายิงกันจริงๆเนาะ ก็อยาก แต่นะมือข้างนี้ผมมีปัญหา เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โอเค อย่าขยับนะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกัน โอเคปืนมันดีใช่ไหม โอ้หลอดปลิวเลย นี่โดนตรงไหนไม่รู้ อ่านี่จุดนี้นี่จุดนี้ นี่มีรอยโดนอยู่นี่โอเคไหม โอเคเป็นไงบ้างการทดสอบเดี๋ยวที่ยิงให้ดูนะครับเป้าขนาดกระป๋องน้ำอัดลมก็โอเคใช้ได้นะครับหลอดดูดน้ำจริงๆกลายเป็นว่าแพลตฟอร์มพวกนี้ถ้าหลอดดูดน้ำยิงไม่โดนผมว่าก็ต้องพัฒนาขึ้นพอสมควรแต่เจ้าตัวนี้ ของจิงกงยิงค่อนข้างดีครับหลอดดูดน้ำเราซัดไปสองนัดเป้งโดนเลยโอเคไหมก็อยู่ในเกณฑ์ใช้ได้ใช้ได้บอกเลยว่ายิงใช้ได้นะครับ มาดูข้างในกัน ผมลืมไปว่าผมแกะให้ดูว่าลืมลืมถลืมลืมอธิบายให้ฟังเห็นไหมแพลตฟอร์มมันอ่ะจะเป็นแพลตฟอร์มเดียวกับ marui นะครับอะไรโดยเฉพาะลูกสูบนะครับใช้กับพวก Bell Army ได้คราวนี้ไม่ต้องกลัวปัญหาเรื่องอะไรนะจุดที่พังบ่อยอะไรมีเยอะแล้วในตลาดนะครับ magazine เขาบอกเลย magazine ใช้กับ
บ๊ายบาย
จี แอนด์ ดี ได้ใช้กับ Bell ได้นะครับฉะนั้น เรื่องอะไรที่น่ากลัวเนี่ยไม่ใช่ปัญหาละนะครับ เออเออลืมบอกไปว่าตอนแกะให้ดูเห็นตรงชุดลั่นไกไหม ชุดลั่นไกเขาจะมี part จะมีเลขรหัสบอกอยู่ที่ชุดลั่นไกเลยว่าชุดลั่นไกนี้รหัสอะไรนะครับเวลาชิ้นไหนเสียก็บอกรหัสตามตามตรงนั้นกับโรงงานได้เออเฮ้ย ทำให้มันดูแบบไฮโซขึ้นเยอะอย่างที่ว่าครับคือทำไมเขาถึงเปลี่ยนเป็น Golden Eagle มันดูมันดูดีกว่าคำว่าจิงกงอ่ะใช่ไหมมันดูหรูหราไฮโซ <laughs> โอเคนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับอ่า บางคนร้องแต่หัววันเลยว่ามันจะ work ไหม ตัวนี้ผมฟันธงว่า work นะครับใช้ได้นะครับ ถามว่าเล่นเล่นเล่นได้ครับ ความแข็งแรงนี่ผมขอรอดูอีกสักพักหนึ่งจริงๆตอนนี้ถ้าเบอร์หนึ่งเรื่องความแข็งแรงเนี่ย ก็คงยังจะเป็น ดับเบิลยู อี อยู่สำหรับผมนะครับผมกำลังดูว่าเขาจะไล่บี้ ดับเบิลยู อี ทันไหมนะครับซึ่งตอนนี้เขาได้หัวหน้าทีมออกแบบมาจากปืนยี่ห้อยี่ห้อหนึ่งซื้อตัวมานะครับคิดว่า น่าจะดีขึ้นในราคาที่เราจับได้ในอนาคตนะครับก็รอดูกัน เดี๋ยวรอดูกล่องรุ่นใหม่ว่ากล่องจะออกมายังไงนะครับรอนิดหนึ่งโอเคนะครับขอบคุณทุกท่านรับชมครับเดี๋ยวมีอะไรจะให้ดูแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกมามา bye bye ลูกๆมา bye bye ผู้ชมมาเร็วมาแล้วนี่นี่ bye bye กล้องเลย bye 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 bye